นะครับ หมาเห่าพอดีครับ ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวนี้ ก็ได้จากของธรรมชาติเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ก็สวยงามเหมือนกันครับ นี่ช่อนครับไปโอเคครับสวยดีครับ ตรงนี้ ขยับไปอีกหน่อยครับก็ใกล้บ้านเขามาเห่าเกรงใจเขานะครับ นี่ครับ เราก็เดินตีตามคลองธรรมชาติอย่างนี้ครับ กล้องไม่ชัดขยับหน่อยนะครับขอโทษนะครับ เต็มปากเต็มคำนะครับกบยางแจกแต้ม ไม่รอดนะครับ นะครับ เต็มปากนะครับ ตัวนี้สีเขียว ฝากไว้ด้วยนะครับนั่นนะกบยางแจกแต้มนะครับ กับคลองธรรมชาติอย่างนี้ยังไงก็ได้ตัวนะครับ กบยางแจกแต้มนะครับของเอ็ดดี้คนลังคันนะครับผม สวยงามครับ ตีสามสี่ไม้ได้ตัวครับ กับคลองธรรมชาติอย่างนี้ไว้ใจได้ครับ ฝากนะติดตามด้วยครับ Facebook เอ็ดดี้คนลังคันแล้วก็ YouTube ครับเอ็ดดี้คนลังคันชื่อเดียวเลยครับ ฝากกบยางไว้ด้วยนะครับนั่นนะ กบยางแจกแต้มครับผม ขอบคุณครับ